ก็มาฮอดคันที่สองนะครับห่างกันสามสิบกิโลนะครับบ้านเอ้ยน้องอำเภอหนองกี่นะครับจากหนองหงมาหนองกี่นะครับ ตัวนี้บ่แยกระบบเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ เป็นเอากระบอกไปดันกระบอกง่ายอยู่ดอกครับผม แม่มกระบอกอะ บอกนั่นเลยครับ พูดเอาไปถอดผลสดเย็น พอดีมีตัวล็อก พอดีเลย พอดีมีตัวล็อก ตัวล็อกโซ่พอดีสนุก โอ้เหลี่ยมตามาผู้ใดใส่ท้องวะ เอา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  เกียร์ถอยไหม <laughs> มั่วไอ้ลีวะ เราไปถอดไปดันออกก่อนพี่น้องนะครับ คันที่สองพี่น้องเด้อนะครับของมันนี่คอยติดตามชมเบิ่งกันนะครับฟอร์ดนะครับ นี่ก็ เต็มคาราเบลแล้วพี่น้องมันนี่ไม่ต้องห่วงนะครับงานเฮา คันที่สามเป็นสีดำนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้านะครับที่สวยงามปานใดพี่น้องเขาจะเบิ่งแล้วก็พิเศษนะครับที่ตัวดีดผ้านะครับอัตโนมัตินะครับผม เรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับ แนวยกมันคันที่สองนะครับก็เทียงพอดีเลยนะครับ แล้วก็ที่ไปคันที่สามนะครับอยู่แถวแถว พี่ไม้เลาะๆพี่ไม้บ่ล่ะครับแถวแถว ก่อนจะถึงพี่ไม้นะครับ แต่ว่าขึ้นอำเภอห้วยแถลงนะครับถนนสี่เลน นะครับที่ถนนสี่เลนเลยนะครับเป็นสีดำ เอ็ม ยู นะครับน้องค่อยเบิ่งว่าสิออกมางามปานใดนะครับ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับตาต้านมาเชิญ นะครับอันนี้เป็นชุดกระบอกเก่านะครับบ่ได้แยกระบบเด้อครับเด้อตัวนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเขาจะยกให้เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ ยกอยู่น้ำมันนี่แหละ ถอยหลังหน่อยหนึงก็ยกขึ้นฮอดงาขามแล้ว ถอยหลังหน่อยหนึง แจกเสื้อ สองตัวเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง กระดาษเขา มีการแจกเสื้อด้วยนะครับพี่น้อง ถอยหน่อยหนึ่ง เอายก วางหางไปก็ได้ตอนที่ไหล เชิญ ยกขึ้นยกขึ้น สุดเลยสุดเลย โอเคสุดสุด กระบอกมันนั่น เพิ่นว่ากระบอกเพิ่นมันบ่ดีนะครับ control เด้อบ่แม่นไอ้ตัวนั้นมันบ่ดี ตัวไอ้ control มันนะครับ สุดเลยสุดเลย โอเคนะครับผม คันที่สองนะครับเรียบร้อยรองระบบน้ำมันนะครับ สูงนะครับ นะครับผู้ใดอยากได้นะครับผมตั้งได้นะครับผมสำหรับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ โค้งสวยๆนะครับลายงามๆนะครับตัวนี้ นะครับสำหรับฟอร์ดนะครับบ่จำเป็นต้องแยกระบบก็ได้นะครับเอากระบอกเก่าไปใส่งานกับลดต้นทุนไปได้หลายบาทนะครับลดต้นทุนได้เป็นหมื่นนะครับถ้าเอากระบอกตัวนี้เป็นกระบอกเก่านะครับ นะครับ เขาก็ใส่ control ไปดันไปเลยนะครับลดต้นทุนได้หลายนะครับ เพราะว่ากระบอกฟอร์ดมันใหญ่มันยกนิ่มอยู่แล้วนะครับ ที่คูโบต้าเขาเจ้าแยกนะคือหนึ่งก็จะกระบอกมันน้อยมันยกบ่ได้หลายนะครับมันยกบ่นิ่มนะครับ ที่พากันแยกๆกันนะครับแต่ว่าฟอร์ดนะครับฟอร์ดเขาใส่กระบอกของเก่าเขาเลยนะครับผมเพราะว่ามันใหญ่ยกได้นิ่ม ยกดีอยู่แล้วนะครับเขาก็แค่ต่อต่อสายจาก นะตัวยกเลยนะครับตัวตัวใบดันเลยพี่น้องนะครับแล้วก็เอากระบอกขึ้นมาใส่งาน นะครับตัวนี้ นะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็จะไปคัน นะครับที่สองต่อเลยนะครับ เออว่าหันนะครับมาจอดอยู่นี่กับงานเขาเครื่องหนึ่งนะครับผม มื้อนี้งานเขาสามตัวนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบเอ็ด บลบือนะครับผมบ้านบ้านเราใหญ่ บ้านเราใหญ่น่าจะเป็นคันที่สี่แล้วนะครับที่เป็นติดตั้งกับเฮานี่ ผมนัดเพิ่นเดือนกุมภานะครับบ้านเราใหญ่แล้วก็บ้านผักหวาน นะครับบ้านบ้านยังบ้านผักหวานเราเราบ้านเราใหญ่นะครับ เป็นสามเครื่องแล้วครับมื้อนี้ มื้อเดียว บ่ทันได้คำนะครับตอนนี้ครับเวลาอยู่ประมาณ เที่ยงพอดีนะครับน่าจะ บ่ขาด สามขาดสี่ นะครับผม เพิ่นบ่ได้สั่งผ้าเด้ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพอกันต่อนะครับ